มาค่ะวันนี้ยายไมจะพามาดูกล้วยไม้ กล้วยไม้ที่ปลูกไว้ต้นขนุน ปลูกมาหลายปีมาก ไม่เคยออกดอกเลย ดูสิวันนี้มันออกดอกดอกหนึ่ง ดูสิว่ามันเป็นสีอะไร นี่ค่ะกล้วยไม้ ดูสิ สีสวยมากโอ้โห หลายปีมากเพิ่งจะออกดอกพอออกมาก็เป็นขาวม่วงเงี้ยสวยมากๆเลยนี่ออกมาที่ปลูกเอาใส่ไว้ต้นขนุนนะคะเนี่ยนี่ต้นขนุนนี่ค่ะ นี่ต้นขนุน ดูขนุนดูลูกมันดูฝั่งนู้นค่ะดูฝั่งนู้น อ๋อนู่นลึกๆเข้าไปโน่นดูสิขนุนค่ะ ดูสินู่นน่ะ มันออกทุกที่ทุกที่ทุกที่แต่ว่าลูกมันนะ ดูสิ นี่ลูกมีลูกนั้นมันเน่าไม่รู้อะไรมาเจาะดูสินะ ต้นเล็กนิดเดียวลูกดกนี้นะเธอ นี่